สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การประกวดวาดภาพดิจิทัลนะครับในโครงการเท่อย่างไทยโดยไฟฟ้า ที ที บี นะครับ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยเป็นการจุดประกายให้กับเยาวชนของไทยที่สนใจสร้างสรรค์ผลงานประกวดนะครับ ซึ่งสร้างสรรค์ด้วยเทคนิค digital art หรือหมายถึงการวาดภาพด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ หรือผสมผสานโปรแกรมที่ถนัด และสามารถ retouch ภาพได้ด้วยนะครับ แต่ต้องไม่เกินร้อยละ สามสิบ ของภาพ และที่สำคัญนะครับ ภาพที่ใช้เนี่ยจะต้องไม่ละเมิดลิขสิทธิ์อีกด้วยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาดูขั้นตอนการสมัครเข้าร่วมโครงการ และการส่งผลงานเข้าร่วมประกวดนะครับ โดยเริ่มจาก เข้าสู่เว็บไซต์เท่อย่างไทย ดอท คอม การสมัครต้องเริ่มจากครูอาจารย์ สมัครเข้าร่วมโครงการ ก่อนจะส่งรายชื่อนักเรียนผู้เข้าประกวดนะครับ ขอให้ครูอาจารย์อ่านรายละเอียดและการยินยอมเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล และกดยอมรับ ซึ่งโครงการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล และกรอกรายละเอียดของครู และโรงเรียนตามที่โครงการกำหนดนะครับ เมื่อครูเข้าสู่ระบบแล้วให้กดปุ่ม กรอกใบสมัคร ของการประกวดวาดภาพดิจิทัล และระดับชั้นที่ส่งนักเรียนเข้าประกวด เสร็จแล้วก็กรอกรายชื่อ พร้อมอีเมลของนักเรียนผู้เข้าประกวดทุกคน โดยครูสามารถส่งนักเรียนเข้าประกวดได้ตามจำนวนที่ต้องการ และพิมพ์ใบสมัครเข้าร่วมโครงการ ให้ผู้ปกครองทุกท่านลงนามเซ็นยินยอมให้ลูกเข้าร่วมประกวดในโครงการ เมื่อผู้ปกครองเซ็นเอกสารใบสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณครูจะต้องถ่ายรูป หรือสแกนใบสมัคร แนบไฟล์ และส่งเข้าระบบด้วยนะครับ เมื่อครูได้ส่งไฟล์ใบสมัครที่ผู้ปกครองของผู้เข้าประกวดแต่ละคนลงนามแล้ว ระบบจะส่งอีเมลยืนยันการสมัครไปตามอีเมลที่ระบุไว้ของผู้เข้าประกวดโดยอัตโนมัติ เพื่อให้ผู้เข้าประกวดสามารถคลิกเชื่อมโยงจากอีเมลเข้าระบบในเว็บไซต์เป็นครั้งแรก เพื่อแก้ไขรหัสผ่านที่สามารถกำหนดใหม่เองได้ เท่านี้ก็เสร็จสิ้นการสมัครประกวดวาดภาพดิจิทัลแล้วครับ เมื่อถึงวันประกวด น้องๆที่สมัครประกวดวาดภาพดิจิทัล ควรเข้าระบบที่เว็บไซต์เท่อย่างไทย ดอท คอม ก่อนเวลา ห้าถึงสิบ นาที ทำการล็อกอินด้วย Username และใส่รหัสเพื่อผ่านเข้าระบบ เพื่อเข้ารับโจทย์หัวข้อการวาดภาพ โดยใช้อุปกรณ์ของน้องๆที่ถนัดเองนะครับ เมื่อนักเรียนวาดภาพเสร็จ พร้อมส่งภายในระยะเวลาที่กำหนด ก็ให้โหลดภาพเป็นไฟล์ JPEG ขนาดไม่น้อยกว่า สามร้อย ดี พี ไอ แนบส่งภายใต้ Account ของตัวนักเรียนแต่ละคนเอง และระบบจะลงทะเบียนภาพกับชื่อผู้ส่งเข้าประกวดโดยอัตโนมัติ สำหรับน้อง ๆ ที่ส่งผลงานการประกวดผ่านระบบออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางโครงการจะให้เวลาในการ print out print out ออกมาเป็น เอ สี่ แบบนี้ เอ สี่ สีได้เลย เอาที่คุณผู้ชมพอใจได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็แปะลงบนกระดาษแข็งนะครับทำกรอบ สอง นิ้วแบบนี้นะครับ และด้านหลังนะครับจะต้องมีรายละเอียดนะครับ เป็นชื่อผลงานนะครับ แรงบันดาลใจ ชื่อเจ้าของผลงานมาจากโรงเรียนไหนระดับชั้นไหน และก็เบอร์ติดต่อกลับด้วยนะครับ เสร็จแล้วส่ง อี เอ็ม เอส มานะครับตามที่อยู่ที่ประกาศไว้ตามระยะเวลาที่กำหนดด้วยนะครับ ซึ่งทางโครงการขอย้ำนะครับว่าต้องรักษาเวลาในการส่งผลงาน Print Out มาด้วย เพราะว่าทางคณะกรรมการของเราจะดูผลงาน Print Out เป็นหลักเลยนะครับ ทางโครงการนะครับจะดูตราประทับบนซอง เพื่อดูวันและเวลาในการส่งผลงานเข้าร่วมประกวดด้วยนะครับ และโครงการเนี่ยก็จะมีกรรมการนะครับจากสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำศิลปิน digital art ที่มีผลงานแพร่หลาย และก็ผู้เชี่ยวชาญนะครับมาทำหน้าที่เป็นกรรมการในการตัดสินผลงานของน้องๆด้วยครับ สำหรับครูอาจารย์และก็น้องๆนะครับสามารถติดตามการประกาศผลในรอบคัดเลือกได้ที่หน้าเว็บไซต์ตามวันเวลาที่กำหนดนะครับที่เท่อย่างไทย ดอท คอม นะครับขอให้น้องๆทุกคนโชคดี เจอกันในรอบชิงชนะเลิศ สวัสดีครับ